พาพี่น้องเอ้ยเนาะกราบสบายดีและ สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คน บ่ว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทอง channel อีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็มาอยู่บ้านนาเพกตอนค่ำๆมืดๆพี่น้องเอ้ย ค่อยค่ำลงแลงแล้วมื้อนี้ อ่าพา อาจารย์มาหาทางน้องหมูกับเอื้อยจา
สบายดี พี่น้องเนาะ
อ่าเรียบร้อยแล้วบ่
แม่นเรียบร้อยแล้วขึ้นไปผูกแขนให้น้องโมแหละ
อ๋อ อ
แล้วก็เยี่ยมเบอจานำได้ยินข่าวว่าสิเดินทางแล้วว่าซั่น
ืม เพิ่นนี้ แม่นเพิ่นสิไปไทยแล้ว
สิไปไทยแล้วนะ
<laughs> คิดฮอดคิดถึงแล้วแล้วบัดนี้เนาะอ่า
ไปบัดนี้ก็คือแบบด้นแล้วว่าสิมาแล้ว
แม่นแม่นแม่น
พี่น้องเอ้ย
อ่า
คือแบบเนาะ คน บ่มีลูกบ่มีผัวเพิ่นก็คือแบบไปหาเงินหาคำแหละ
แม่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
เลี้ยงลูกแล้วก็ได้
อ่า เพราะว่าน่ะทั้ง
โดย
อ่าเรานี่ก็มีแต่แม่กับลูกแล้วก็บ่มี
โดย
อ่าผู้ใดเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเนาะต้องไปหาเงินหาคำ
แม่น
อืมพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อันทางน้องหมูเพิ่นนอนแล้วบ่
ยังนะ
อืม
เพิ่นกำลัง ใกล้สิกินข้าวเพิ่นว่า
อ๋อกำลังสิกินข้าวบ่
พอดีแล้วเจ้าขึ้นไปก็ เรา อันนั้นพอดีเลย
ได้ โดย
ได้ยินข่าว
ไปซะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปหาเราก่อนเพราะว่า
แต่เนาะ
อ่าบ่เตียงก็หาก็มาตามหาพ่อบ่ตูน
แม่นๆตามหาพ่อบ่าวต้นจนค่ำพี่น้องเอ้ย
เออ บ่เจอซ้ำพี่น้องเอ้ยโอ
บ่เจอซ้ำเนาะภาร้กิจซุมเฮาก็ได้
ย ไปไปไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ย เราเฮ็ดหยังอยู่ พอดีบ่เตียงจะมาอัปเดตเบิ่งไม้เราเลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเราโทรบอกว่า อ่าบ่ให้บ่เตียงซื้อไม้มาแล้วได้แล้วว่าซั่นพี่น้องเอ้ยนี่เนาะ สิแม่นอันนี้ตามเบิ่งนี่โอ้ อ่าไม้มาเฮ็ดบันไดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อืมมาวันนี้ก็ค่ำเพื่อมาฮอดพี่น้องเอ้ยไปตามหาทั้งพ่อบ่ตูน <laughs> เฮ้ย ห่วยจักเฮ็ดได้ชังอยู่กินข้าวกินน้ำแล้วบ่น้อง อืม โดยสบายดีเด้อน้องหมูเด้อ พี่น้องเอ้ยโอ้ยมารอบค่ำอีกแล้วรบกวน <laughs> สินอนแล้วบ่จักบ่
ยัง
สบายดีเด้อแม่อ่าโดยพี่น้องเอ้ย ได้หยังกินกับข้าวมื้อนี้น่ะ
ต้มปลา
โอ้อ้ายได้ซื้ออันนี้มาให้นี่เนาะพี่น้องเนาะอาหารสุกเป็นธงขั่วหมูกับหยังต้มพะโล้คือเก่าหั่นแหละหลายๆอย่างอยู่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวพอได้กินกับข้าวเจ้า
ดี
อืมอันไม้น่ะเพิ่นเอามาได้แล้วว่าติ
โดยได้แล้ว
อ่า
แต่ก็ยังคือแบบว่าเป็นขั้นมัน
อ่าอ่าอันนี้ไม้นี่นั่นละ
ขั้นมันเพิ่นสิตัดให้มื้ออื่น
อ๋อเพิ่นไปเอาอยู่โรงเรียนเพิ่นบ่หรือว่าอยู่ในไส
ลงเห็นมันบ่ได้ไปเอาอยู่ในบ้าน
อยู่ในบ้านเออดี
โดยแบบว่าเพิ่นสิเลื่อยให้มื้ออื่น
เออดีแล้วซั่นน่ะ
แล้วก็มื้อฮื้อเพิ่นเอามาส่ง
เออๆๆๆดีแล้วมีในบ้านพี่น้องเอ้ยมันก็
โดย
อ่าสิได้สะดวกสบายเนาะ
โดย
มันก็สิได้ประหยัดงบเฮาอีกไปในตัว
แม่น เพราะว่ามื้อเช้านี้เพิ่นมาบอกว่ามีอยู่ไม้ว่ะ ก็เลยไปเบิ่ง
อื มอือๆๆโดยพี่น้องเอ้ย อ่าว้าโต อ่าจนค่ำจนมืดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ไผแน่มาหามื้อนี้น้องละ
มีบ่าวลีแล้วก็บ่าวยาว ลุงเหิม
อืม
บ่าวต้า บ่าวเวียด
โอ
หลายคนอ้ยู่
มาหลายมื้อนี้เนาะ
โดย
ว้าโตพี่น้องเอ้ย อ่าๆๆใครอยู่มีหลายคนหลายคนมาหา
โดย
อ่าย่างก็เริ่มคล่องขึ้นแน่แล้วเนาะ
โดย
ลงคือเก่าบ่ลงกันดอกกันได
บ่ บ่ได้คือเก่า
อ่า
ปีหน้าลงแล้วก็ปีหน้าขึ้น
ปีหน้าขึ้นปีหน้าลงแล้วบัดนี้โอ
โดย
้
ย่างก็เริ่มสิปล่อยไม้ได้แล้ว
อ่าห่วยเพื่อเฮ็ดกันไดแล้วมันบ่เซาซะบ่ซิว่า
แม่น
เนาะ
โดย
โอ้ยพี่น้องเอ้ย อืมๆก็บ่เป็นหยังเฮ็ดให้มันดีไว้เนาะไว้ย่างขึ้นย่างลงพี่น้องเอ้ย
โดย
อืม เพราะว่าทางอ้ายเพิ่นก็บอกว่าจะให้บ่เตียงซื้อบานประตูประตูมาใส่พร้อมว่าซั่นพี่น้องเอ้ย ทางน้องเพิ่นว่า
โดย
อืมมันยังบ่เข้ากันปานใดว่าซั่นเนาะน้องเนาะ
โดยแม่น
อ่าพี่น้องเอ้ยเพราะว่าปิดเพิ่นว่าย้านสองคน อยู่กันสองคนพี่น้องเอ้ยย้านว่าซั่นประตูประต่างนี่มันเป็นประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ อ่า ถ้าเอามาใส่นี้เพิ่นยังนี่อีกพี่น้องเอ้ยนี่ก็ปึ้งๆอยู่ต้องปิดเบิดนั่นน่ะ
โดย
ต้องซื้อไม้แป้นใหม่มาใส่แอมแป้นเบิดแบบเพื่อนแบบเพื่อนไอ้จานะพี่น้องเอ้ยเป็นพาไม้แป้นแบบนั้น อ่าอ้อมเบิดจังใส่ กับเจือจังสิโอเคประมาณนั้นโอเคกว่าบ่เตียงว่า อ่าเนาะ
โดย
อ่าก็เลยอันนี้ผาไม้กระจาดมันเก่าแล้วพี่น้องเอ้ย อืม มันก็เกือบโอ้ถ้าใส่เบิดนี่ก็เบิดอยู่ประมาณโอ้หลายแผ่นอยู่พี่น้องเอ้ย อ่า <coughs> อันนี้ก็เฮ็ดตัวเฮือนแต่สมัยก่อนผู้เพิ่นเฮ็ดเนาะ
โดย
อืม อืมอันนี้ก็เป็นกระเทิบบ่แต่ก่อนหรือว่าเป็นจั่งใด
บ่เป็นแบบนี้เลย
อืมอืมๆๆๆๆ เป็นแบบนี้เวลาฝนตกมันก็สาดอยู่เด้เนาะ
แม่นเมื่อคืนนี้เปียกหมดเลย
เปียกโอ้
บ่เป็นตานอนเพราะว่ามันมีลมพร้อม
อืมๆๆ อืม ลมลมสาด
แม่น
เข้ามาสิเนาะ อืมอันตรายอยู่เด้อพี่น้อง นอนบ่ได้นอนอยู่ทางในเพิ่นบ่น้องก็
ทางในแบบมันหัวสุดเลย
หัวอีก
แม่น
ว้าวพี่น้องเอ้ย
ก็เลยบ่ได้เข้าไปนอนทางใน
โอ้
พอดีซ้ำกันเลยนะทางนี้มันสาดทางนี้มันหัวเมื่อคืนนี้นะ
อืมสังกะสีเก่าบ่นี่นะ
บ่ได้ก่าวแบบว่าซื้อมาแล้วมันหักแบบว่าเขาเจ้าใส่รถมาทางยาวเลยบ่ได้ก่อบ่ได้หยัง
อ๋อ
มันเลยหัว
อ๋อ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  มันก็ได้หัวบัดนี้เนาะมันก็ลำบากแล้วอยู่อันนี้
โดย
โอ้มันต้องได้ว่ากันหลายอย่างได้อพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเฮ็ด อันนี่ก็นะซ่อมแซมนี่ต้องเปลี่ยนสังกะสีใหม่อีกเนาะ
โดย
เออต้องใส่ผ้าเฮือนอีก ถึงจะโอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถ้าใจแต่ประตูก็คือเก่าอีก อืม ยังว่ากันหลายอย่างหลายแนวพี่น้องเอ้ย เอาอดเอาจังหน่อยก็วิทย์ยามผลดอก
โดย
<laughs> ปีหน้าปีในพอดีแหละพี่น้องเอ้ย อืม ฝั่งนี้บ่ได้หัวติ
บ่ได้หัว
แต่ถ้าเปลี่ยนแต่เปลี่ยนแต่ฝั่งนั้นนะอันนี้เนาะอืม
โดย
อืมอืมอืม อืมพี่น้องนี่เนาะ อันไม้อันซื้อมาหั่นเท่าไหร่นะเพิ่นว่า
เพิ่นว่าสามแสน
อื
สามแสนปลายบ่
ม สามแสนปลาย
เพราะว่าเพิ่นไล่เป็นเม็ด
อืม โดย บัดนี้ตัวขั้นบันไดมันอีกได้ใส่ใส่จักเส้นเพิ่นว่า
เพิ่นว่าประมาณเจ็ดคัน
อืม
เพราะว่าไล่เป็นเม็ดเลยนะ
อื
เม็ดละคันว่าซั่น
ม อืมอืมอืม
เพราะว่าทางนี้ไล่ละเม็ดละห้าสิบพัน
อืมเม็ดละห้าสิบพันเลย
โดย
โอ้แพงขนาดนั้นพี่น้องเนาะ
โดย เห็นเพิ่นว่าอยู่เมืองวัดแพงกว่านี้ก็เลยซื้อเอาอยู่ในบ้าน
อ่า อืม บัดนี้น่ะไผอันให้สร้างบ่สิเฮ็ดให้
โดยช่างแต่ก็ยังแบบว่าหาช่างเพิ่นว่าเอาไม้มาครบก่อนจั่งช่างจั่งมาเบิ่งแล้วก็จั่งได้เว้าราคา
อื ม อืมยังบ่ทันได้ว่าว่าเท่าใดเนาะ
โดย
อืมแต่เฉพาะทองซองตัวนี่น่ะ
สามแสนปลาย
สามแสนปลายแต่ตัวที่เอามาใหม่นี่ยังบ่ได้ว่าเนาะ
โดย โดย
อืม สรุปแล้วหาอยู่นี่ก็ได้เนาะ
โดย
ไม่ก็โอเคใช่พี่น้องเอ้ย
ได้แล้ว
อืม
นะเขาเจ้ามีไม้คูนนะเขาเจ้าทางผู้หากระถามเขาเจ้า
อื ม
เขาว่าได้อยู่
อืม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 
เลยเอาอยู่นี้ได้ ไปมา
อืม เพิ่นเลื่อยให้บ่
โดยเพิ่นตัดให้มื้ออื่นเลื่อยปาดให้เลยมื้ออื่น
อื
แล้วมื้อฮื้อเพิ่นมาส่งแต่เช้าอะ
ม อืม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  พี่น้องเนาะ อ่า เอาใครจะดอกสะใดแล้วก็ได้อ่าเพราะว่าตะกี้ก็ คิดยากอยู่พี่น้องคิดเพราะว่ายันมันก็บ่ยากดอกแต่มันยันอ่าเปลืองเงินเปลืองคำมาแหละเฮา อ่าสิสั่งมาแต่พุ่นบัดบัดจ้างเขามาลดมาอีกต่างหากอีกมันค่าใช้จ่ายมันก็หลายเนาะ
โดย
อืม เพราะไม้เด็กๆน้อยๆเพิ่นก็บ่อยากมาส่งพี่น้องเอ้ย อ่า มีแต่ว่าพังเบิ่งถ้าว่ามัน เงินมันเหลือตัวเฮ็ดมันดอกบันไดก็อยากอยากอยากเจาะน้ำเจาะหยังให้น้องเพิ่นพอได้มันสะดวกสบายแน่เนาะ
โดย
อ่าพี่น้องเอ้ยเพราะว่าพระอ้ายเพิ่นฝากมาหมื่นนึง อ่าแต่ก็มาลุ้นกันว่ามันมันมันสิเหลือเท่าใดเดี๋ยวมันสิเบิดจักพันหั้นนะพี่น้องเอ้ยเหลือหั้นก็จังจัง ว่ากันเดี๋ยวจัง อ่า เจาะน้ำนี่ก็เดี๋ยวบ่เตียงถามเบิ่งสร้าง ประจำก่อนหักอยู่ไกลเด้อพี่น้องอยู่บ้านนาทรายพุ อ่าแถวแถวบ้านนี่เพิ่นเจาะกันเท่าไหร่จ๊ะ
ก็บ่รู้แหล้ว
อ่าในแถวเฮือนใกล้นี่บ่ได้ถามมีอยู่บ่
เพิ่นเจาะแต่โดนแล้วอันนี้นะ
อื
แต่มันบ่ทันได้แพง
ม อืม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 
เดี๋ยวนี้พระเจ้ามีแต่ขุดเอา
ขุดเอา
ขุดเอาแล้ว
ขุดแบบใดน่ะ
ขุดแบบเอาท่อลง
อ๋อ
เอาท่อลงเอามันจังมา หึงเพิ่น
มันจั่งถาวร คันแบบนี้นะมันอยากตันอยู่เรื่อย
อื
มันเจือน
ดินเจื่อนแล้วก็ได้ถอดขึ้นมาแล้วก็แปลงใหม่เลย
ม อื
มันบ่มั่นคงแบบนี้นะ
ม อ๋อคือสร้างเว้าแท้เนาะ
โดย แบบว่าดินมันเจื่อน
อืมถึงใช้บ่มีดินดินดินดานแถวนี้เนาะ
มีแต่ดินทราย
โดยมีแต่ดินทราย
อืม
แต่แบบว่ามันอยากมีปัญหาแบบนั้นนะ
เฮ็ดแบบนี้เนี่ยบ่มีปัญหาบ่
โดยแบบว่าขุดเอาท่อลง
อืม มีแต่เฮ็ดแบบนั้นบ่อยู่ในบ้าน
โดย
ได้แล้ว
เพราะว่าส่วนหลายน่ะเขาเจ้ามันถมแบบนี้แล้วเขาเจ้ามีแต่เปลี่ยนมาขุด
อื ม อืม
คือเฮ็ดแบบ
แบบว่ามัน
กุ้มแล้งกุ้มฝนอยู่บ่แบบนั้นก็
ขุดแล้วกุมแรงกุมพล
คุ้ม
อืม อ่าๆๆ
แบบนี้น่ะบ่ฮอดปีก็มันถมแล้วก็แล้ว
อืม
แบบว่ามันมีดินทราย
อืม โดยโดยพี่น้องเอ้ย อันน่ะ อันนั้นจ้างเพิ่นได้แบบนั้นก็เนาะ
โดยจ้าง
เท่าไรเพิ่นขุดแต่เก่า
เพิ่นไล่เป็นเม็ดบ่
เก่าพระเจ้าขุดเป็นแม่แม่แต่แซง
เม็ดละแสน
เม็ดละแสน
โดย
จักเม็ดจังสิกุ้มแต่เก่า
ประมาณสิบเม็ดบ่
อุ้ยมันบ่ได้แล้ว
อืม
บ่ได้บ่
ลูกสิบเมตรมันก็กว่าแล้ว
ป๊อคนลงไปขุดสิบกว่าเม็ดพุ
<laughs>
โอ้มันสิหายใจออกบ่
แต่เขาเจ้ามีแต่เฮ็ดอันนั้นเดี๋ยวนี้นะ
เขาเคยเห็นครับบ่ย้านเลยจำนะ
อืม เม็ดละสิบ เอ่อเม็ดละแสน
เม็ดละแสน โดย
แซง
อ่าแล้วบัดนี้สมมุติว่าสิบปลายเม็ดก็ ตีใส่ปลายมันเท่าไรก็ล้านปลายพุ่นเด้เนาะ
โดย
เอาซื้อทองมาต่างหากอีก
แม่น
อืมรวมทั้งในหั้นบ่เพิ่นใส่ให้ในหั้นบ่
แล้วเพิ่นก็ใส่ให้เลย
อื ม
เราก็ซื้อท่อซื้อไดมาใส่
อืมอืมอืม ไปซื้อท่อมาใส่แล้วเอาไดมาใส่อีกต่างหากอีกเนาะ
แต่ โดย
อืม
แล้วแบบว่าบ่เจือนบัดนี้นะเขาเฮ็ดนั่นนะเราสิได้ใช้สะดวก
อืม สงสัยเพิ่นเจาะนี่สมัยก่อนยามเพิ่นบ่ใส่ท่อกันเจื้อนบ่หรือว่าจั่งใดเนาะ
ก็บ่รู้
เพราะว่าตามที่จริงมันบ่มีดินดานนี่อ้ายก็เคยให้ช่างเจาะมาหลายอยู่เพิ่นต้อง ใส่ท่อยาวลงสุดเล็งเลยเดะ
โดย
กันเจื้อนน่ะยาวลงสุดเลยแต่ว่าเราใส่แต่ทางเทิงมันน่ะมันบีบเขา
แม่น
มันเจือนมาทับแล้วมันมันเป่งน้ำบ่ขึ้น
บ่ได้ แม่นหรือว่าเพิ่นบ่เฮ็ดบ่คือกันก็บ่รู้
เออ อืม เรา
แต่ทางนี้น่ะ
ถ้าว่าเพิ่นผู้ช่างผู้เพิ่นรู้เพิ่นเพิ่นนั่นน่ะต้อง
มันบ่มั่นคง
ต้องใส่ท่อลงสุดเลยเจ้าสิเจาะลงจักเม็ดก็ใส่ลงสุดเลยเลยหั้นน่ะอ่ามันก็สิบ่เจือน
โดย
อ่าท่อก็ต้องเอาท่อของไทยท่อที่มันแข็งน่ะมันจังเวลาดินมันบีบเข้ามันจังบ่แตก หั้นน่ะ
เขาเฮ็ดบ่น่ะก็จักว่าสิบ่มีปัญหา
ก็บ่มีปัญหา อืมแต่ว่าใส่กันเจือนลงไปแต่สิบเมตรหรืออันนี้เท่านี้ทั้งเทิงมันสิน่ะ
แม่น บางคนก็ใช้บ่ฮอดเดือนก็ถมแล้วก็
แล้วมันก็ตัน อื ม
เสียเงินซื่อๆหลายคนน่ะลูกเอ้ย
ทางใหม่
อืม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 
เสียเงินละล่ะ
หรือว่าเป็นแต่ละช่างก็บ่รู้
คือบ่พอฮอดเดือนแล้วแล้ว
อืม แต่ว่าในเฮือนใกล้นี่เพิ่นเพิ่นใช้อยู่บ่จักปีได้ซะ
ใช่แต่แบบว่าเพิ่นก็ถอดขึ้นอยู่เรื่อยอยู่
อื
แล้วก็มันก็
ม
ชันขึ้นชันขึ้นหั้นนะ
อืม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  อืมเอาแต่พี่น้องเอ้ยจังว่ากันแบบใดมันดีก็ อ่าเฮ็ดแบบนั้นแหละเนาะอ่าเดี๋ยวจังว่ากันพี่น้องเอาตัวขั้นใดให้มันแล้วก่อน
โดย
อ่า แต่ตอนนี้อาการน้องก็โอเคแล้วเนาะอ๋อบ่ได้เจ็บบ่ได้หยังส่วนใด
ดีขึ้นหลายโดย บ่ได้เจ็บบ่ได้หยังแล้วก็
อ่าดีดีดี
ย่างก็เริ่มสิได้ปกติแล้ว
อื มดีดีดีพี่น้องเอ้ย
เมื่อวานยังปานหนึ่งแต่วันนี้ก็ดีขึ้นหลาย
อืมมื้อต่อมื้อก็ไวเติบเนาะ
โดย
อ่า อ่าอ่าอ่า โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปสั้นๆอันน่ะอ้ายสิมอบเงินส่วนที่เหลืออันบ้านนี้ไว้ให้น้องเด้อ
โดย
อ่าพี่น้องเอ้ยเพราะว่าไม้เราก็หาอยู่นำบ้านได้แล้ว
โดย
อ่าบ่เตียงก็สิมอบเงินอันนั้นไว้ให้เราเลย พี่น้องเอ้ยไว้ให้เราอ่า จ้าง อ่าสร้างหั้นแหละแล้วมันเหลือจั่งใดก็จั่งให้เราเก็บไว้พี่น้องเอ้ย อืมเอ้า น้องห้าพันบาทส่วนที่เหลือเมื่อเมื่อวานนี่แหละ เป็นเงินของอ้ายใจดีคือเก่าอยู่ทางเกาหลีเด้อน้องเด้อ
โดย
โดยฝากอวยพรให้เพิ่นแหน่จักเล็กจักน้อยเนาะ
โดยก็ฝากขอบอกขอบใจเพิ่นหลายๆเด้อที่ฝากเงินมาช่วยตู้ในครั้งนี้ก็ให้เพิ่นสุขภาพร่างกายแข็งแรงให้มั่งให้มีให้มั่นให้ยืนให้ร่ำให้รวยสาธุ
โดยโดยเอ้าพี่น้องเอ้ย อ่าตอนนี้ก็เวลาอันน่ะ เจ็ดโมงกว่าแล้วพี่น้องเนาะเจ็ดโมงเจ็ดนาทีหรือว่าทุ่มกว่าๆก็จะได้ให้น้องเพิ่นกินข้าวกินน้ำแล้วก็พักผ่อนเนาะ
โดย
อ่ากินข้าวแลงจักมื้อแต่ละอ่าจักอันน่ะจักโมงแต่ละมื้อ
บางมื้อก็เจ็ดโมงบางมื้อก็หกโมง
อืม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 แล้วก็อ่านอนนอนจักโมงแต่ละมื้อบัด
แปดโมง
อืมก็
<laughs> โดย
กินข้าวแล้วก็นอนเลยแหละนี่เนาะ
โดยเพราะว่าอยากนอนช่วงนี้นะ
อืมนอนหลับไวอยู่
โดย
ดีดีพักผ่อนหลายๆเนาะร่างกายมันจะได้มีเหือมีแรงก็จะได้เซาไวๆอาบน้ำอาบในเรียบร้อยเนาะ
โดย ยัง
ยังครับเอ้าพี่น้องเอ้ยยังสิได้อาบฮอดน้ำฮอดใน
โดย โดย
อ่าไปชนะไอ้บ่กวนเด้อบัดนี้เด้อเนาะพี่น้องเนาะมาเยี่ยมมายามเบิ่งค่ำมืดอ่ามาแต่ตามหาพ่อประตูนแล้วก็แวะมาเลยพี่น้องเอ้ยซื้อแนวกินมาฝากน้องเพิ่นยันบ่มีแนวกินเนาะ
โดย โดย
ไปกลับก่อนเด้อไอ้กลับก่อนเด้อบัดนี้เด้อแม่เด้อโดยสบายดีน้องละ
โดย เดินทางปลอดภัย
โดยโดยมาขอไม้ในบัดนี้อึบไปพี่น้องเอ้ยบัดนี้ค่ำแล้วอ้อเบาลี่กับเมื่อวังวังค่ำตะเวนตัวได้เพิ่นมาเนาะ
แม่น
อ่า
บ่ายสองบ่
อืมอืมอืมโดยโดยเจอเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าไปพี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็มาสามคนมื้อนี้อ่ากับบ่ตูนแล้วก็ทางอ่าบ่าวลาวเฮาพี่น้องเอ้ยอ่าไปบ่ตูนแล้วล่ะบ่
โดยแล้วแล้วบ่เตียง
เป็นได้เอ้ยจ้า
โดย
อื
สวัสดีเด้อพี่น้อง
มโดยสบายดีเนาะ
สบายดี พี่น้องเอ้ย
เป็น
คำมือตื่นตาแล้ว
คือมืดคือเก่ามื้อนี้ก็ได้ไปดินเอ้ยจ้าบ่แล้วนอนน่ะบ่
แม่นไปโอลมเวจาเพิ่นยังอยู่บ่เตียงไง
อื
เรา
เรา
ม
กินข้าวแรงแล้วบ่
ว่าสิไปเราว่าสิไปปะได้ได้เราอ่ะ
เอ้าไปป้าจะไปแท้
ปะได้ได้อยู่อ่ะ
อืม
เออยังกินฮอดกินเทิงอยู่ตัวว่ะฮะ
ไปไปไปว่าแท้
โอ้ยสบายดีเด้อจ้า
อยู่หลายๆมื้อแน่
อ๋อไปป้ามื้อใดน่ะ
อ่าน่ะ
อืม
เมืองไหนกวะ
เอ้า
เสียดชิวด้วยก่อนกะ
อ๋อ
คนคู่เยื่อยไป
ข่อยก็มาทันพอดีเขาก็ได้ทันเหตุการณ์
พอดี พอดีชุย
ซุย
เขาก็ได้
เราบอกแล้วเมื่อวานนี่เราบอกใครแล้วว่าจะไปวันจันทร์
ผู้ดี ผู้ดีซุย ถ้าว่าว่างมาส่งไปส่งก็ได้ความบ่เตียงเราอ่ะ
อ๋อ อืมอืมอืม
อ่าเราบอกกับพังเบิ่งเด้อสาวจ้าว่าเอ้ยจ๋าเอ้ยว่าอ่าถ้าว่างก็จะได้ไปก็ว่าเตียงสิลงไปส่งอยู่ดอกว่ะ
อืมอืม อืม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 
อ่า บอกเรา
อืม
เจอลงเลย
แต่ว่าจะได้เอารถ เอารถจักรมาพายจ่าขี่ไปจักละจักฮอนเดดจักบาทบ่
เอานั่นนั่นบ่ เอ้ยเราจะเกิด
เพื่อสินั่นเนาะ
เออ
อืม
เฮ็ดบาปแล้วบ่
สิลงทั้งที่กะติ
เออ เออ
อืม
เฮ้ยจะให้ประตูนเอารถจักรมาชนจะลงไปรถจักร
พูดสอดสอดลงกันนะผมแม่ลงสวรรค์ผมเนาะ
ลงสวรรค์พุติ
เออเลย
ตดตายกลางทางแพงอีกแล้วเรา
เปิดสิฮอดคนกุ้มๆมาจักดอกการ์ตูน
เลย
ไปสบายดีเดินทางกลับเนาะเฮากันเนาะ
โดย
เลย
โดยโดยโดยสบายดีเด้อเบิดทั้ง
เอาสบาย
โอ้
สองคน
ดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ยสบายด
ภารกิจีตามหาพ่อประตูนก็บ่เจอซ้ำมื้อนี้
ครับ ล่มเหลวมาเนี่ย
ล่มเหลวพี่น้องเนาะ
ดมแล้วเอาไว้มื้อหน้ามื้อหน้าอ่าเฮาก็ยังบ่ได้ถอดใจเนาะเอา
เอาไว้มื้อหน้า
ยังบ่ได้
บุกใหม่พี่น้องเอ้ย
คือว่า
ล้มเลิกหรอก
ตอนนี้ อ่าหมู่บ้านที่เฮาเข้าไปฮะยังบ่แน่ใจปานใดว่าสิแม่นหมู่บ้านพ่อบ่ตูนบ่เนาะ
อืม
เออ
เพราะว่ามันบ้านปลาไหลมันมีหลายปลาไหลเด้
แม่นแม่น
อืม
อืม ไปซะเดินทางเนาะ
ลงลมเลิก
ไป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 เนาะ
โดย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 สบายดีเด้ออี
ไปเมื่อละบาดนี้พี่น้องเอ้ยโดยโดย
สบายดีพี่
กรอบหนึ่ง
พี่
อ่
น้องเนาะ
น้อง
า โด
โดย
ยมื้อนี้ ว้าวพี่น้องเอ้ย
ปิ้งปลาหอมหุยอยู่
บ่ปิ้งปิ้งปลาบ่
หอมหุยหุยอยู่
เอาแล้วปลาไม่ใช่นะ
แฟนคอยไปหามา
โอ้มีแฟนล่ะ อ๋อ ตะมาบ้านน้ำมือก็มีแฟนมีแฟนน่ะโดยโดยโดย ไปกลับก่อนพี่น้องเอ้ยสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคน บ๊ายบายพี่น้องเอ้ยรอบค่ำมื้อนี้